สวัสดีค่ะ กลับมาอีกแล้วนะคะกับ
สวัสดี
One Dish by The Foodbumps ค่ะ คือวันเนี้ยเช้ามาแล้วอยู่อีเจเคก็ปลุกฉันบอกว่าเบนรีบตื่นเร็วรีบตื่นเร็วแบบวันนี้ขอแต่งตัวเหมือนกัน แล้วนางก็แบบว่าเป็น
เป็น black and white
black and white เสื้อยีนทั้งคู่อย่างนี้ฉันก็งงมากว่านางมาชวนฉันบอกว่าเฮ้ยเจ้ไปถ่าย One Dish กันวันนี้เค้กมีที่อยากพาเจ้ไป ไปไหนคะ
เก็บเห็ด
คือไปฟาร์มอย่างเงี้ยหรอไปฟาร์มเก็บเห็ด
ไม่โบ ไม่โบ เก็บเห็ด
งั้ นฉันเดาแล้วว่า One Dish วันเนี้ยอาจจะเป็นเห็ดแน่ๆเลยเพราะมันต้องแบบมีเห็ดมาเกี่ยวข้อง หรือเปล่า
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวอะไรเก็บเห็ดยังไง
อู้ ตึ้ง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  คุณวะทำนองเนี้ย ตึ้ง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 
มาริโอ งั้นก็ต้องเป็นมาริโอแลนด์ที่นี่ดิ Universal ใช่ไหม
ถูก
เย้
ไปมาหลายรอบเอางงอะดิทำไมมี One Dish อยู่ในนั้น
ไม่ก็คือนางอ่ะแบบมีบัตรเรียกว่าอะไรแบบเป็น annual pass
ใช
ซึ่งจะไปเมื่อ่ไหร่ก็ได้นางก็เลยแบบไปบ่อยมากไปจนแบบ รู้ทุกซอกทุกมุมของ Universal Studio แล้วคือเบนอะไปครั้งล่าสุดเมื่อแบบก่อนโควิดก็คือแบบค่อนข้าง outdated มากแล้วเลยอย่างเงี้ย
ไม่อัปเดตเลยนะคะ
นั่นแหละนางอยู่ก็แบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยก่อนเนี้ยก่อนบัตรนางหมดอายุอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบขอไปสักครั้งหนึ่งละกัน
ใช่
ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ Universal ละกันนะคะแล้วไป แกมันสร้างเสร็จแล้วมาริโอสวยงามมากคือมองมาจากมุมด้านบนอ่ะเนาะแบบงามมาก
โย ตรงUniversal ที่ LA มันจะมีข้างบนกับข้างล่างค่ะ Upper Lot กับ Lower Lot
อือหือ
เราต้องลงมาข้างล่าง
ใช่แล้วคือแบบตอนนั้นรอบที่แล้วมาเรารู้สึกว่ามันยังสร้างไม่เสร็จเลยอะยังแบบไม่เห็นถึงการก่อส่ร้างเลยแล้วอยู่ก็แบบ
ใช
ริง
เหมือนเห็น
ขึ้นมาแบบ ตึงกรึ้ง โอ้เจ๋งมากอ่ะนี่เดี๋ยวเราไปลองดูค่ะว่าเครื่องเล่นที่มาริโอเขามีอะไรบ้างแล้วก็มี activity จุดถ่ายรูปอะไรให้เราบ้างแล้วก็ One Dish ที่เจเคพูดถึงนั้นคืออะไรคนบ้าอะไรมา theme park ปีละ10 รอบ
ไม่เถอะ
สุดปัง
เก้ารอบ
ถึงแล้วค่ะ Nintendo World เย้
อังเคิลอยู่โน่น
เพลงของเพื่อนสนิทก็เกิดขึ้นมาห่างแค่เพียงเอื้อมมือ แต่มันคือ
เข้าไม่ได
ความ
้
พีคที่เราเข้าไม่ได้เพราะว่ามันเหมือนกับว่าต้องจองมาก่อน
ใช่เพราะว่า area มันเป็นแบบเล็กมากเขาก็เลยเหมือนต้องจำกัดคนเข้าไม่ได้ว่าแบบให้ทุกคนโผล่เข้าไปทีเดียว
ใช่เพราะฉะนั้นใครมาคราวหน้าก็คือโหลดแอปเอาไว้ก่อนแล้วก็ลงทะเบียนเอาไว้ในแอปนะคะส่วนคนที่อยากจะเข้ามาทีหลังก็ค่อยๆดูว่าแบบ
โชว์นะคะ
refresh แอปเรื่อยๆว่ายังไง
ตอนนี้มันเต็ม
ว่า
Virtual line
ใช่แล้วพอมันหายเต็มแล้วเขามันก็จะแบบเปิดคนขึ้นมาคือถ้ามีคนออกปุ๊บเขาก็จะให้คนเข้ามาเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยก็ต้อง refresh ดูเรื่อยๆ เราก็จะพยายาม refresh ต่อไป เพื่อจะพาทุกคนไปลุยต่อใน Mario World ค่ะ
เราต้องได้เราต้องได้เข้า
ไม่งั้นเราจะมาใหม่วันธรรมดาค่ะ
ถูก
ฝันที่เป็นจริงเข้ามาได้แล้วค่ะต้องขอบคุณน้องเค้กนะคะ ที่กดแบบว่า refresh ทุก 3 วินาที refresh บ่อยมาก ก็เลยรอแป๊บเดียวแล้วเข้ามาแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูกันว่าข้างในเป็นยังไงเนาะ
ตอนนี้ต้องมีอีกลายหนึ่งที่ต้องต่อ
เลย คือร้านนี้นะคะที่น้องเค้กบอกว่าเราจะต้องไป One Dish กันที่นี่ นี่
ใช่
เตรียมต่อคิวไว้เลยค่ะ
ต่อคิวเก่งเหลือเกินประเทศเนี้ย
ใช่คนเยอะมากมาลุยครับ
Wow.
มาค่ะระหว่างรอเครื่องเล่นเรามาเมาท์มอยดีกว่ามาริโอที่เนี่ยด้วยความที่เธอเป็น freak แห่ง theme park
No ก็มาริโอมันของใหม่ไง เราก็ต้องมาเจิมสิ มันเพิ่งเปิดไง
อ่า เปิดเมื่อไหร่
เมื่อกุมภาที่ผ่านมาปีนี้เอง
อ่า
ใช่ แต่ว่ามันมีที่ญี่ปุ่นก่อน อยากไปตั้งแต่ก่อนโควิดญี่ปุ่นมีช่วง2021
อ่า อ่าฮะแล้วตัวละครของมาริโอเธอชอบอะไรที่สุด
พ่อหนุ่มหัวเห็ดอ่ะ กัปตันโทสเห็ด
กัปตันโทสเห็ดน้อย
ตัวจิ๋ว
ทำไมอ่ะ
น่ารัก อะมันแบบ
มันต้องเริ่มจาก appearance ก่อนเหมือนเวลาชอบผู้ชายอ่ะ
มันแบบ น่ารักอ่ะเออก็
เหมือนเวลาชอบผู้ชายก็ต้องดูจากว่าเฮ้ยผู้ชายหล่อก่อนแล้วค่อยดูว่าอ่ะลึกๆแล้วเขาเป็นยังไง อ่ะแล้วยังไงต่อ่
เออไม เขา มันดูเป็นตัวละครที่แบบเป็นตัวละครที่เป็น supporter อยู่ข้างหลัง ไม่ได้เป็นตัวเด่นไม่ได้แบบอยู่ข้างหน้าแต่แบบหลบแล้วก็ช่วยอยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ ทำให้เรื่องเดินได้คือขาดเธอไม่ได้เอาจะส่วนฉันให้ทางของฉันอะไร ของฉันจะพูดเลยว่ายากมากไม่น่าจะมีคนคิดออกหรือมีก็อาจจะน้อยมาก
ตอนแรก ตอนแรกพอแบบ ก่อนที่แกจะบอกว่ายากมากฉันก็แบบ Princess
แก
Daisy อย่างงี้
แกคิดว่าคนอย่างฉันชอบ princess เหรอ
ไม่
เออ แล้วอะไรอ่ะให้ลองทายใหม่
อีตัวไอเนี่ยเหรอ เนี่ยตัวนั้นดำ
คำใบ้คำใบ้แกยากมาก
ไดโนหัวไดโน ไดโนเสาร์มันชื่ออะไรไม่รู้เออโยชิ
โยชิเหรอ โยชิก็ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่โยชิค่ะเฉลยค่ะเฉลย ฉันชอบ Starman หรือซูเปอร์สตาร์
มันใช่ตัวละครเหรอมันถือว่าเป็นตัวละครไอตัวดาว
มันเป็นตัวละครสำหรับฉันเพราะว่า
ใช่มันคือดาวที่ออกมาจากกล่องปึ๊กขึ้นมา
ใช่ใช่ฉันชอบอันนั้นมาก
ฉันคิดว่ามันเป็นแบบเป็น item ที่แบบไม่ใช่ตัวละคร
สำหรับฉันมันคือตัวละครเพราะมันมีความสำคัญในทุกๆเรื่องของมาริโอ
อ่าน
แล้วมันทำให้มาใช่สำคัญสุดมีมาริโอจบไม่ได้นะจ๊ะคือของฉันนะ
สำคัญสุดจริง
key หลักเลยแล้วก็ play แบบ play role น้อยมากเฮ้ยทำให้ฉันหายตัวได้
อืม
เพื่อผ่านอุปสรรคใดๆหรือว่าช่วยให้ฉันมีพลังเพิ่มขึ้น
เป็น barrier
ใช่เพื่อจะสู้กับสิ่งต่างๆที่เลวร้ายในชีวิตมันแบบเหมือนเป็นเครื่องเตือนใจอีกอย่างหนึ่ง แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งด้วย คืออันนี้เล่าเรื่องอดีตตอนนั้นไปผับกับเพื่อนที่ไทยเว้ย
อือหือ
แล้วก็แบบฉันก็บอกเพื่อนว่าฉันไม่อยากบอกชื่อจริงฉันกับใครอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็มีผู้ชายมาถามเพื่อนฉันว่าแบบฉันอะชื่ออะไร
อืม
เพื่อนก็แบบคิดไม่ออกในช่วงนั้นอะหนังฮอร์โมนกำลังมา
อ่า
นางก็เลยบอกว่าอ๋อเพื่อนเนี่ยชื่อดาว
โอ้ยตายละ
ฉันก็เลยแบบคำว่าดาวกับฉันมันก็เลยแบบว่ามีความหมายนิดนึงคือหลังจากนั้นน่ะ
ลำไย
หลังจากนั้นฉันก็ใช้ชื่อดาวเป็นชื่อแฝงมาตลอดว่าแบบเฮ้ยเออเธอชื่ออะไรฉันชื่อดาวอย่างเงี้ย
น้องดาวโอเค
ชื่อน้องดาวนะคะ
อ่ะได้
บรรยากาศน่ารักมากแล้วมีจุดหนึ่งพีคมาก
อะไรกัน
จุดขอพรแก
มันไม่ใช่จุดขอพรแก
มันเป็นจุดขอพรแก
มันไม่ใช
แกไปขอพ่รจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางทีอะแกเคยอธิษฐานกับดาวตกมะ
แต่นี่มันไม่ตก
มันตกมาแล้วอยู่กับที่
โอเคโอเค
เออเราก็ไปอธิษฐานขอพรกับดาวไว้
ได
เออ้มันก็เป็นอีก activity หนึ่งที่เราทำได้เนาะ
แต่ต้องรีบขอนะเพราะถ้ายืนขอนานๆเขาก็จะโดนไล่
ถ้าเป็นอย่างนั้นเตรียมคำขอไว้เลยนะคะแล้วก็รีบไปขอค่ะดิฉันทำมาแล้วเรียบร้อย เขาบอกว่าถ้าคุณมาถึงจุดนี้แล้วแปลว่าเหลืออีกแค่
อีก 20
เท่านั้น20 นาทีเท่านั้นค่ะไม่เกินรอค่ะ พร้อมแล้วค่ะเตรียมไปขุดเหมืองนะคะคุณนึกว่าหมวกคนก่อสร้าง ทายว่าคือแกดเจิตเขาเก๋มากเลยเนาะ
ใช่มันแบบว่าปรับความแบบเล็กใหญ่ได้ด้วยนะ
ใช่ ก็เดี๋ยวไปลองเล่นดูแล้วเดี๋ยวกลับมารีวิวว่าเครื่องเล่นนี้เด็ดดวงแค่ไหน ไปลุยค่ะ
เลยค่ะ ได้แล้ว
แก มันแบบ
ฉันชนะ ฉันชนะแกบอกแกจะชนะแต่ฉันชนะฉันชนะ
นางเก่งมากก็แบบเพราะว่าเกมมันเก๋มากเลยมันแบบ interact สุดๆเนาะ
ใช่มันเป็นมันไม่มีจอนะแต่ว่าเหมือนแบบตรงไอ้หมวกที่เราใส่อะมันเป็นแบบจอถ้ามองผ่านข้างนอกก็ไม่เห็นต้องมองในนั้นแล้วเราก็เหมือนใช้สายตาในการแล้วก็ยิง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 
อ่าฮะ ใช่ เหมือนเราขับรถ Mario Kart เลยจริงๆแล้วเราก็ยิงแบบว่าสามารถยิง item ออกไปได้เลยเหมือนเล่น Mario Kart แบบจริงๆเลยอ่ะเฮ้ยแบบ
เออ อยาก แบบกลับไปเล่นแหละ Nintendo Switch ที่บ้าน
ใช่เดี๋ยวกลับไปลุยค่ะ
เพราะคืออันนั้นคือไม่เคยชนะเจ้เลยนะตอนนี้ชนะ
เก่งมา
รวมเลย
ก ไม่รู้เลยโมโหแล้วไปกินข้าวดีกว่าค่ะ
โอเคค่ะ
ไปค่ะ Finally we make it ค่ะ เข้ามาในร้านชื่อว่าอะไรนะครับ
Toss to Cafe
Toad to Cafe และ
Toss to
Toad คือใครครับ
Toad คือเห็ดที่เราชอบแต่รู้ป่าวว่า toad ในภาษาญี่ปุ่นเขาชื่ออะไร
ทอสภาษาก็คือเป็นคางคกเหรอคางคกภาษาญี่ปุ่นเลยวะ TOAD คือคางคกเนาะ และคางคกภาษาญี่ปุ่นคืออะไร ไม่รู้ละกันไม่รู้
น่ะ TOAD คือทอสแต่ชื่อภาษาญี่ปุ่นอะไม่ใช่คังคก
ใบ้หน่อยดิ
เป็นเห็ดเรื่องของเห็ด เป็นภาษาญี่ปุ่น
ถ้าเป็นเฮดคิโนโกะคิโนโกะคุงอย่างเงี้ยเหรอ
เกือบเกือบเกือบ
ใช่นะ
เป็นคิโนคิโอ
ทำไมพีโออ่ะคิโนน่าจะมาจากคิโนโกะถ้าเรา
ใช่อันนี้ถูกและพิโอ คิโนคิโอ
พีโอ
คิโนคิโอคิโอคิโอคิโนคิโอ
มันคือความแบบ พินอคคิโอเหรอ
เออมันมาจากพินอคคิโอคือคิโนโกะคงคือทอสมันแบบ citizen ของ Mushroom Kingdom ใช่ไหม
อ่าฮะ
อ่าฮะแล้วทีนี้มันก็แบบเป็น real boy เป็นเห็ดตัวจริง
เป็นเห็ดตัวจริง
ที่ได้เป็นมาจากคิโอไม่คิโอจากพินอคคิโอเพราะว่าพินอคคิโออยากจะเป็นผู้ชายจริงๆเด็กผู้ชายจริงๆ
อ๋อ
เขาก็เลยเอามาเป็นคิโนจากเห็ดกับคิโอลงมาด้วยเป็นเด็ก boy เป็นเห็ดเห็ดน้อยตัวจริง
เป็นเห็ดน้อยตัวจริงที่จะเกิดมาบนโลกใบนี้และเดินได้เหมือนผู้คนนะครับ เย้
แต่ว่าขอแนะนำของทุกคนที่จะมาที่นี่ demand เยอะมากต้องจองห้ามลืมเด็ดขาดถ้าลืมก็คืออาจจะไม่ได้เข้าเลยเขาบอกว่าถ้าเราไม่ได้จองมาต้องรอไปถึงแบบ
ใช่
3 ทุ่มแล้วดูอีกทีว่าเขาจะเปิดรับเพิ่มไหม
ก็แปลว่า3 ทุ่มก็คือไม่ได้การันตีว่าอยู่จะได้เข้า
ใช่แล้วร้านปิด4 ทุ่ม
ตอนที่เราต่อแถวเข้ามาคือมีคนเดินคอพับออกไปเยอะมาก เพราะฉะนั้น2อย่างที่ทำมาถึงปุ๊บกดจองเลยค่ะว่าเข้ามาริโอเข้า
ใช่
Nintendo World กับ
ใช่กับอันเนี้ยจองได้น่าจองได้ตั้งแต่ก่อนมาถึงแต่ว่าเป็นแค่วันนั้นนะจองได้แค่ณวันนั้นไม่ใช่ล่วงหน้า
ร้านอาหาร คือตื่นมาปุ๊บก็รีบจองเลยนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าอาหารมีอะไรบ้าง อ่ะอาหารมาเรียบร้อยแล้วค่ะ น่ากินทุกอย่างเลยแก แต่แบบบางคนคือมันเริ่มแล้วอ่ะด้วยความหิว เราสั่งอะไรบ้างนะคะจานแรกเป็นเบอร์เกอร์มาริโอ
มาริโอ มาริโอเบอร์เกอร์
น่ารักมาก เป็นเบอร์เกอร์เนื้อชีสแล้วก็เบคอน เป็นแบบ original ของที่นี่อ่ะเมนูที่สองเป็น
ใช่
ทาดานอันนี้คือชีส something ใช่ไหม
เป็น โทส นี่ไงรูปเห็ด
เป็นน้องโทสอยู่นี่เอง เราจะได้กินน้องโทสแล้ว
ใช่ไม่รู้รสชาติจะเป็นยังไง
และอันสุดท้าย อันเนี้ยเราว่าด้วยความที่เขาอะนะ
กลัวคนเอา
เราว่าคนน่าจะขโมยไปเยอะอะเขาก็เลยเอาตัวหัวเห็ดออกไปแล้วอ่ะงั้นเรามาลองชิมกันเลยค่ะ
ต้องมีหัวเห็ดปิ้งปิ้ง กินเลยนะ
แล้วเดี๋ยวดูว่าอันไหนที่เราว่าเป็น
เดี๋ยว One Dish ของเราในวันนี้
ใช่ด้วยค่ะ น้องโทสจัง เก็บไว้ในใจก่อนหนึ่งสองครับ เก็บไว้เป็นเบอร์สองค่ะ สุดท้ายครับ ที่มาริโอเบอร์เกอร์ เดี๋ยวขอไปกินก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันว่าอันไหนเราบอกว่าเป็น One Dish ที่น้องเค้กมาทุกรอบนางสั่งทุกรอบจริงๆ อิ่มหนำสำราญเรียบร้อยแล้วครับ
มาริโอ
มีพี่มาริโออยู่ข้างหลังตึ้ง whatever กลับมาเรื่องของเราค่ะเมื่อกี้
ของกิน
เย้ กินไป 3 เมนู มาพูดเลยดีกว่า เรานับ1 2 3นะ แล้วแบบว่าให้อะไรเป็นที่หนึ่ง
Three, two, one.
Mushroom แปลเหมือนกันก็คือซุป mushroom เออคือเราว่าซุปเห็ดมันแบบ
เจ้มจน
เราชอบตรงที่ว่ามันมีเนื้อเห็ดจริงๆที่กับกินเข้าไปทุกคนแล้วแบบว่าเป็นเนื้อกรึบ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 อะแล้วซุปมันไม่ได้แบบ
ใช่
creamy จนเลี่ยนอะ เออแบบอร่อยกินแล้วแบบกำลังดีมาก
เจ้มจน
แต่ส่วนเมนูที่อันนึงที่เรารู้สึกว่าเออไม่ต้องสั่งก็ได้อะ
ไอตัวทอสแป้งที่เป็นชีสอ่ะ
ใช่เรารู้สึกว่าถ้าไม่สั่งก็ไม่พลาดอะไร ส่วนตัวเบอร์เกอร์เราว่ากำลังดีคือด้วยราคา 16 เหรียญ
16.99
เออมีทั้งแบบว่าเบคอนชีสเห็ด
เห็ด tomato lettuce
อืม
เฟรนช์ฟรายดีเอาเฟรนช์ฟรายไปจิ้มกับซุปเห็ด
อืม ชนะค่ะ อันนี้คือ trick นะคะ ถามว่าดีไหมก็ดีก็ดี แต่แบบว่าสู้น้องเห็ดไม่ได้แล้วเป็ดคือ number one ครับ One Dish ของเรา
ดูชื่อด้วยค่ะ ชื่อคือ Tosto เพราะฉะนั้นก็เป็นร้านของน้องเห็ด
ใช่เพราะ ก็สำหรับทริปนี้วันนี้ที่ Super Nintendo World ใน Universal Studio Hollywood ก็ขอลาไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวไว้ One Dish จะพาไปเที่ยวไหนที่ไหน เมื่อไหร่อย่างไร ก็ติดตามกันนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปด้วยนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
Brasil!
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ และกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง
ติดตามพวกเราได้ใน IG และ YouTube The Foodbumps นะคะ